สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้พามาเที่ยว เขาพระตำหนักเนาะจ้ะ พามาชมวิวบนเขาพระตำหนัก วิว เมือง Pattaya ค่ะทุกคน จุดชมวิวเขาพระตำหนัก อากาศก็ฝนสิตกเด้อค่ะ ตอนเช้าก็ตกอยู่เมื่อคืนก็ทั้งคืนค่ะทุกคน Pattaya เมือง Pattaya เมืองทะเลค่ะ ท้องทะเล Pattaya โอ้โหฝนจะตกค่ะทุกคน คนก็หลายหลายเด้อค่ะ มื้อนี้วันจันทร์เนาะค่ะ วันจันทร์ วันจันทร์ที่ 12 พฤษภาคม ต้องรีบถ่ายค่ะฝนอากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วค่ะทุกคน จุดชมวิวเขาพระตำหนัก ขึ้นเขามาค่ะทุกคน ถ่ายเอาแฟน แฟนเพิ่นก็เก็บบรรยากาศให้จ้ะ คุณสามี เพิ่นก็ถ่ายคลิปแล้วก็ส่งให้เมียเพิ่นดีๆค่ะ เพิ่นฝรั่งเพิ่นก็บ่อยากออกกล้องเนาะค่ะ นี่เป็นทางลงค่ะ เดี๋ยวเก็บภาพตรงนี้ก่อนจั่งจะเดินไปตรงเขา ร.5เนาะค่ะ สทรเดินไปจักหน่อยก็แม่นนะคะ เบิ่งฝนนะคะทุกคน ฟังรู้บ่น้อฟังเว้าภาษาอีสานนี่แหละค่ะ ภาษาไทยไม่คล่อง เดี๋ยวจะพาเดินไปจักหน่อยเด้อค่ะทุกคน Darling come on เพราะว่าบ่ได้เอาไม้ถือมาถ้าเดินแล้วถือกล้องก็สิสั่นๆแหน่เนาะค่ะทุกคน จะเดินไปตรงเขาสทรนะคะ คนก็หลายเนาะค่ะ นะ ทางขึ้นมานะคะ ทุกครั้งเคยเดินขึ้นมาค่ะมื้อนี้ ย้านฝนก็เลยนั่งแท็กซี่ขึ้นมากัน ธรรมดาจะคอยเดินขึ้นมาแล้วเก็บคลิปเรื่อยๆค่ะ เดินเก็บภาพมุมนี่ก่อนค่ะ สวยงามมากเลยเด้อค่ะทุกคนขนาดบ่แดดปานใดนะจ๊ะ เรือก็จอดเรียงรายกันอยู่เนาะค่ะ ถ้าเดินไปอีกจักหน่อยตรงไอ้ ร.5รูปองค์ร.5เพิ่นจะมีกล้องส่องทางไกลให้เบิ่งนะคะ เรือก็จอดเรียงรายสวยมากเลย มือใหม่ลงคลิปเด้อค่ะทุกคนอาจจะสั่นแหน่จักหน่อย อาจจะบ่นิ่ง คอยฝึกไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เบิ่ง เมฆนะคะ ตกแน่นอนนะคะฝน ในคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะทุกคนพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมสวัสดีค่ะ